โอ้โห นี่มึงวัดไข้หรือวัดความสูงไอ้เตี้ยเนี่ย เนี่ย เมื่อวานนะเว้ยกูไปเดินห้างฟอร์จูนมาไปเดินผ่านร้านขายคอมพิวเตอร์หน้าร้านมันเขียนว่ารับจัดตามสเปคกูก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็บอกเขาว่าขอแบบผมยาวขาวขาวอึมอึม เอ็กซ์ เอ็กซ์ feel แฟนเท่านั้นแหละเจ้าของร้านไล่กูออกจากร้านเลยเว้ย
โอ้โห มันน่าตบมากเลยพี่น้องครับ
ใช่เจ้าของร้านนั้นน่าตบมาก
น่าตบมึงเนี่ย
ไม่วะ
ปัญญาอ่อนสเปคหมายถึงสเปคคอมพิวเตอร์พี่น้องครับ
เอาเหรอ
เออ
กูก็คิดว่าเขาขายคอมหน้าร้านแต่หลังร้านนี่มี sideline ขาย
โอ้ยบ้า
โอ้เข้าใจผิดขอโทษขอโทษ
โว้ย
เข้ามากระโศกเลยมึง
เป็นไรวะพี่น้องครับ หน้าบูดเป็นตูดหมาเลยทำไมวะน้องปางไม่ให้ทำการบ้านเหรอพี่น้องครับ
ทำเทอมอะไรกูเลิกกันแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
แล้วมึงเลิกกันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เมื่อคืนที่ผมกินเหล้ากับพี่อ่ะ
เออ
ผมจะกลับดึกใช่ไหมผมก็เลยไลน์ไปบอกน้องปางว่าจะกลับดึกแต่ปรากฏมันไม่อ่านพอมันไม่อ่านปั๊บผมกลับถึงห้องมันโกรธหาผมไม่บอกลงโทษผมให้ผมคาบไม้บรรทัดหน้าห้องน้ำทั้งคืน
น้องปางเขาลงโทษมึงจะกับเด็กปหนึ่งเลยนะพี่น้องครับ
ก็นั่นน่ะดิกูทนไม่ไหวกูเลยบอกเลิกเลยไง
เดี๋ยวแล้วน้องปางเขายอมเลิกกับมึงเหรอ
มันยอมง่ายๆที่ไหนล่ะพอมันได้ยินมันขึ้นเว้ยมันขึ้นมันจิกหัวกู
เออ ขึ้นเลย โอ้ย
จิกหัวกูแล้วมันบอก มึงจะเลิกมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เป็นมึงมึงเจ็บไหม
เจ็บสิ
นี่ไงกูก็เจ็บแต่ตอนแรกกูกลัวเว้ยกลัวโดนตบสวนกูก็กั้นใจอึดแล้วกูฮึดสู้เว้ยกูเลยจิกหัวมันกลับแล้วกูก็บอกว่าเออกูจะเอาอย่างนี้แหละ มึงเป็นปลามึงเจ็บไหม
โอ้ยกูเจ็บยิ่งกว่ามึงเยอะ
ปางมันก็เจ็บไงมันเลยกระชากหัวผมบอกได้มึงกับกูเลิกกัน เป็นมึงมึงเจ็บไหม
ทั้งเจ็บทั้งจี๊ด
กูก็เจ็บไงกูก็เลยกระชากหัวกันหรอกได้งั้นมึงกับกูเลิกกัน
โอ้
เท่านั้นแหละ มันเก็บกระเป๋าออกจากห้องผมไปเลยเป็นพี่พี่เจ็บไหมวะ
เจ็บเลยล่ะ
เออ
ทั้งเจ็บทั้งตึง
เออ
ทั้งปวดทั้งแสบ
นั่นแหละ
เจ็บแบบว่าหนังหัวแทบหลุด
เออ มึงเข้าใจกูพี่
ใช่กูเข้าใจมึงแหละ
พี่ยมครับ
ฮะ
ในในอ่างก็ปลดล็อกแล้วอะ น้องก็เครียดเลิกกับแฟนมาพี่พาน้องไปเลี้ยงอ่างแก้เครียดหน่อยดีครับ
อ๋อนี่มึงทะเลาะกับหนังหัวกูตั้งนานเนี่ยเพื่อจะให้กูเนี่ยพามึงไปเที่ยวอ่างเหรอ
ครับ
พี่ก็อยากจะพาน้องไปอ่ะแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวพี่เนี่ยมีอยู่ร้อยเดียวเอางี้ไหมซื้ออ่างเป่าลมเนี่ยไปลอยน้ำเล่นกันดีกว่าไหมโอ้ย อะไร
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงมันพึ่งพาไม่ได้เลยไอ้ยมมึงไปไหนก็ไปก่อนจะโดนส้นเท้ากูเนี่ย
เดี๋ยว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 อันนี้มึงจะนับถือกูก็ตอนที่กูพึ่งได้เหรอ
เออ ถ้ากูพึ่งมึงไม่ได้กูไม่เรียกมึงพี่มึงไปเลยไอ้ควายไอ้หน้าหมา
โอ้โหกูกลัวเสียน้องนะเนี่ย เอางี้ ต่อไปเนี่ยน้องวอกเตรียมตัวเรียกพี่ว่าพี่ได้เลยเพราะว่าพี่อ่ะ มีของให้กินฟรีไว้
ที่ไหนครับพี่ครับ
โอ้ เสียงหวานมาเลยมึงนี่น่าคบจริงๆเลยนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง คืออย่างนี้เมื่อวานเนี่ยอีกอฟมันกินข้าวที่ร้านแล้วมันก็เล่าให้กูฟังว่าที่คอนโดของมันน่ะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออายเพิ่งมาอยู่ใหม่และอยู่ชั้นเดียวกับไอ้ต่อด้วย
แล้วไง
เร็วไงต่อวะ
ไม่ใช่เรื่องของมึงเอา กูจัดให้น้องวอกไปทำงาน
ไปไหนก็ไปผู้ใหญ่จะคุยกันไป
ไป
จ้า
คืออย่างนี้นะไอ้น้องอายเนี่ยเขามายั่วไอ้ขั้นเทพเพื่อจะให้ไอ้ขั้นเทพไปกินฟรีไอ้ขั้นเทพมันมันจะกินอยู่แล้วแต่น้องพอใจดันจับได้ก่อนน้องผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าพี่จะจริงจังอะไรนักหนาหนูไม่ได้จริงจังกับแฟนพี่หนูแค่อยากจะขอแฟนพี่กินฟรีเล่นๆ
อุตาเฉาโช
ใช่ เดี๋ยว มึงจะไปไหน
ไปคอนโดพี่ต่อไปหาน้องอายสิกูชอบกินเล่นๆเฉาโช
อุ้ย ใจเย็นๆก่อนรอเลิกงานก่อน เออ กินเล่นๆไม่จริงจัง ทำไมกูไม่ไปเองวะ
อ้าว ผมว่าเราสองคนอย่าไปเลย ถ้าลองชอบไอ้ขั้นเทพนะน้องเขาต้องชอบแบบหน้าตาดีๆมันคงไม่ชอบเราสองคนหรอกเว้ย
เออ
ทำไมวะ
ใช่ครับพี่น้องครับเพราะว่าอีกคนเนี่ยน่าจะกับผีกองกอยอีกคนเนี่ยก็น่าจะกับผีตาโขนน้องก็คงไม่มีอารมณ์อยากกินพวกมึงหรอกพี่น้องครับ
เออ จริงอย่างที่พี่อู๊ดพูดเว้ย ผมว่านะผมเอาเวลาไปง้อน้องปางดีกว่ากูรักครอบครัวด้วย
เออเออถูกถูกมึงทำถูกต้องแล้วล่ะเวลาเราทะเลาะกับแฟนนะเว้ยไม่ควรทำแบบนี้มันรู้สึกไม่ดีว่ะ
สุดยอดขอบคุณที่เตือนสติกราบแทบเท้าครับพี่
ดีมากรักแฟนนะดีแล้ว
แม่ ไอ้สองตัวนี้มันคิดดีแบบแปลกๆสมองมันคงคิดชั่วอยู่แน่นอนเลยพี่น้องครับ
นี่ น้องพอใจยายชีมากันแค่สองคนจัดโต๊ะซะยาวเลย
เอาไว้ตั้งศพเจ๊มั้ง อุ้ย ก็ดูสิเจ๊ว่าจัดไว้กี่จาน
เดี๋ยวพี่หมอนพี่ต่อแล้วก็ขั้นเทพตามมาหลังประชุมเสร็จค่ะ
อุ้ยมากันตั้งห้าคนเลยเหรอคะแล้วสั่งอาหารแค่สองอย่างมันจะไม่พอเลยคะน้องพอใจ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊จะสั่งอาหารอร่อยๆให้นะคะไอ้จวบ มาจดออเดอร์แล้ว
ครับครับ
มาเลยมาเลย เอาต้มยำกุ้งกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
ไข่เยี่ยวมากะเพรากรอบลาบวุ้นเส้น
เส้น
ยำประกอบปลาหมึกผัดขึ้นช่าย ต้องหมูมะนาวนะไปย่างหมูมะนาวไปย่าง
ย่าง
ย่างแล้วก็หมูย่างน่ะหมูย่างหมูคุกกุ่นน่ะแล้วก็เอาเอาข้าวผัดปูจานหนึ่งจานใหญ่
จานใหญ่
เจ๊เดี๋ยวนะคือมาแค่ห้าคนสั่งอีกก็มาห้าสิบคน
เอากินไม่หมดก็ใส่ถุงกลับบ้านพรุ่งนี้เช้าตื่นมากินต่อตามนี้เลยนะไป
โอ้ยเจ๊ไม่ไหวแล้วค่ะมันเยอะไปจริง
ๆเราก็อย่าไปคิดว่ามันเยอะสิคะเราคิดว่ามันน้อยเดี๋ยวเราก็รู้สึกว่ามันน้อยไปเองถูกไหมชีของแบบนี้มันอยู่ที่จิตปรุงแต่ง
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเจ๊งั้นเดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จแล้วฉันจะไม่จ่ายเงินนะเจ๊ก็ปรุงแต่งไปแล้วกันว่าฉันจะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วโอเคไหม
ไม่โอเค แหม เดี๋ยวนี้หลอกยากหลอกเย็นนะเราอะปากคอเลาะร้ายด้วยเถียงคำไม่ตกฟากเลยเดี๋ยวออกไปเถียงต่อเข้าห้องน้ำก่อน
อย่างเลยฮะ
จะกินกันหมด
จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีค่ะน้องพอใจน้องทิพย์ พี่ขอนั่งด้วยคนนะคะพี่หิวหิว
เชิญเลยค่ะ นี่เมื่อกี้นี้เจมินช่วยเราสั่งอาหารไปเยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าใครอยากทานอะไรเพิ่มก็สั่งเลยค่ะ
โอเคเลย เอ่อจวบ
ครับน้องต่อรับอะไรดีครับ
สั่งงานเพิ่มหน่อยเอาต้มยำปลากระพงนะ
ต้มยำปลา
เอาทอดมันกุ้งแล้วก็ผัดผักรวมมิตรพี่หมอครับอยากกินอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่อะจ้าสามีสั่งอะไรเมียกินได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
อย่างนี้สิดี แมวผัดกะเพราที่ไว้
เย้ น้องต่อพี่ไม่กินแมวนะคะพี่กินแต่หมา สามีอ่ะชอบหยอกเอิญกับเมียอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยนะคะไม่ค่อยเห็นพี่หมอนกับต่อหยอกล้อกันแบบนี้นานแล้วนะคะ
อย่าบอกนะคะว่าน้องทิพย์หึงอ่ะ
เปล่าค่ะต่อกับทิพย์ไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย
เอ้ยเม่ง แล้วเสื้อพี่เป็นไงบ้างเมื่อเช้าใช้พี่ก๊อฟซักใหม่หายอับปะ
หายแล้วจะปรึกษาเรื่องนี้พอดีเลยพอใจตั้งใจว่าจะเปลี่ยนร้านซักรีดแล้วนะหลังๆเจ๊อ้อยเนี่ยส่งเสื้อผ้ามาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นอับตลอดเลยอ่ะพี่ต่อว่าเปลี่ยนดีไหม
อืม ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ เปลี่ยนก็ดีเหมือนกันนะ
ลองเตือนเขาก่อนไหมคะ
เตือนหลายครั้งแล้วค่ะพี่ทิพย์ไม่ดีขึ้นเลย
ถ้าเตือนหลายครั้งแล้วยังเป็นแบบนี้อีกพี่ว่าเปลี่ยนเถอะค่ะเป็นพี่นะคะพี่เจออย่างพอใจทั้งสามครั้งนะพี่เปลี่ยนชัวร์
จะไม่ดูใจร้ายไปใช่ไหมคะพี่หมอน
ไม่ใจร้ายไปหรอกแม่จ๋าก็เราเตือนเขาหลายครั้งแล้วนี่เขาไม่ปรับปรุงเองอะ
ใช่
เนาะ เปลี่ยนก็เปลี่ยน
อีพี่ก๊อฟ สวยแล้วจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าจะโดนไล่ออกเนี่ย โทรบอกมันดีกว่า พี่ก๊อฟอยู่ไหนเนี่ย เออเออมาหาเจ๊ที่หน้าร้านด่วนเลยนะมีเรื่องจะบอก เออ
สวัสดีครับขอวัดไข้ครับ
คนนี้ไม่น่าใช่น้องอายท่าทางดูไม่ค่อยหิวเลย น้องอายลงมาเร็วๆสิพี่วอกหิว
ยี่สิบห้าบาทครับ ไอ้วอก
ฮะ
ว่ารอใครเนี่ย
เปล่าไม่ได้มารอใคร
ไม่ได้รอได้มานั่งเกะกะร้านทำไมเนี่ยแฉะ แฉะ
ว้าย โอ้มีแสะในบ้าไล่กูเป็นหมูเป็นหมา กูเป็นเพื่อนเจ้าของร้านนะเว้ยเดี๋ยวกูฟ้องพี่ต่อไล่มึงออกเลย
โอ้ยไหลล้อเล่น
ไม่ต้องเล่นไปไหนก็ไป แล้วกูจะได้เจอไหมเนี่ยน้องอายเนี่ยน้องอาย
ครับ ไปไปหาครับไป
ไอ้วอก แอบสมิธเลยนะแต่เป้มึงโผล่ แอบใครเหรอ
แอบพี่ยม
แอบดีๆนะเดี๋ยวเขาเห็นเขาจะถีบหน้าเอา
บังให้หน่อย
ถีบดีไหมเนี่ย ไอ้บอก มึงมาทำอะไรที่นี่ไหนมึงบอกว่าจะไปง้อน้องปลางไง
ก็
ฮะ
กูคิดไปคิดมากูไม่ง้อแล้วดีกว่าถ้าเขาอยากคืนเดี๋ยวกูให้เขามาง้อกูเองดิ
เหรอ
เดี๋ยวแล้วมึงอ่ะไหนมึงบอกมึงจะเฝ้าร้าน
กูโทรไปหาเจ๊มิ้นแล้วเจ๊มิ้นก็เฝ้าอยู่เว้ยกูไม่ต้องเข้าก็ได้กูก็เลยตั้งใจมาหายต่อ
มาหาพี่ต่อทำไมไม่ขึ้นไปคอนโดมึงมาที่นี่ทำไม
กูหิวน้ำไงกูจะมาซื้อน้ำกิน
แล้วที่มึงถือนี่อะไร
น้ำ
น้ำนี่ไงน้ำแล้วมึงจะมาซื้อที่นี่ทำไม
การนี้มันเป็นน้ำส้มอ๋อกูหิวน้ำเปล่า
โอ้มึงนี่ได้หลายน้ำเนาะ
สวัสดีครับน้องอาย ขอวัดไข้นะครับ
โอ้ยนี่เหรอว่าน้องอายตัวเล็กสเปควอกเลย
น้องอายเด็กๆใสๆสไตล์ยม
เป่ายิงฉุบ แพ้เล ย
เอาค้อนทิ่มหน้าพี่เถอะ
โอ้ ขอนขอนที่หน้า
ไอ้ตอแหลจริงๆแล้วมึงมาดักรอน้องอายใช่ไหม
โอ้ยขอกระดาษตบหน้าทีนี่นะ มึงก็ตอแหลเหมือนกันละเว้ย
อะไร
แหมมึงก็มาดักเจอน้องอายเหมือนกันแหละที่ตอนเช้าทำเป็นพูดกูไม่มากูไม่มาไอ้ตอแหล
มึงไม่ได้พูดอะแหมผมก็ไม่มาผมไม่ไปหรอกพี่ผมจะไปง้อน้องปาง
ไม่รู้แหละยังไงกูเห็นน้องอายก่อนกูต้องได้กินน้องอายก่อน
ช่วยไม่ได้กูจะแซง
หน้าด้านมากเลยเนี่ย
โอ้โห ขอโทษครับพี่น้องครับ เป็นไรเปล่าครับพี่น้องครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ช่วยเก็บให้นะ อ่ะนี่ครับ
พี่คะช่วยไปส่งหนูบนห้องหน่อยได้ไหมอะคะพอดีว่า หนูเจ็บแขนนะคะ
อ๋อ ได้ครับพี่น้องครับเชิญครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่น้องครับเมื่อกี้ผมไม่ทันดูครับพี่น้องครับ
ยังไงมึงก็จะแซงคิวกูให้ได้ใช่ไหม
เออ
ได้ มับเฮ้ย
ขาดแล้ว
ตอนนี้มึงพิการแล้วของมึงใช้ไม่ได้ฉะนั้นกูได้กินน้องอาย
ทำน้องกู
น้องอายจ๋าน้องอายครับน้องอาย อ้าวเฮ้ยไม่ไหน มานี่ดิน้องอายอ่ะน้องอายอ่ะไปไหนอ่ะ
อ้าวซื้อของเสร็จเขาก็กลับสิ
เพราะมึงคนเดียว
หลุดหมดแล้วอะไร
กูเลยอดกินน้องอายแล้วน้องอายไปแล้ว
ไอ้ไหล
เนี่ย
มาดิดิ
อย่างนี้
เฮ้ยแล้วคนที่ชื่อน้องอายเมื่อกี้เขาจะลงมาอีกเมื่อไหร่วะ
เออ
จะรู้ไหมเนี่ยผมไม่ใช่ผัวเขานี่
อ้าวมานี่เลยมึงคือกูถามดีๆมึงก็ควรจะตอบดีๆ
เออ
โอ้ยมึงจะกวนกูทำไมเนี่ย
ก็มันไม่แน่พี่บางวันก็ลงมาสามรอบบางวันก็ลงมารอบเดียวแล้วแต่ว่าน้องเขาหิวไม่หิวอ่ะ
ได้กูจะนั่งรอตรงนี้แหละ เผื่อน้องเขาหิวเขาลงมาเขาจะได้หิ้วกูขึ้นไปกิน
ใครบอกมึง น้องเขาต้องลงมาแล้วหิ้วกูไปกินกูจะนั่งรอตรงนี้แหละ อายรีบลงมานะพี่